สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดในปัตตภี <laughs> รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ได้ดู Shopping Vlog ที่แฟรงก์เฟิร์ตของเอ็ดไปแล้วนะคะ ก็ได้มาเบาๆ เท่านี้เองนะคะ แต่ตัวพวกที่สั่งออนไลน์นะครับ ที่เป็น vlog sale อ่ะกำลังตามมาติดๆเนาะเต็มเลยก็วันนี้ก็มาแกะกล่อง 3 ถุงและการ 3 ถุงนี้ก็มี Audermars Piguet นะคะ แล้วก็ Celine แล้วก็ Hermès นะครับ SA คู่บุญนะคะ เรียกเข้าไปพบในห้องมืดก็เดี๋ยวมาเปิดให้ FC ดูแล้วกันว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าเนาะมาเริ่มจากไอ้นี่ก่อนดีกว่า พอดี shopping vlog อาทิตย์ที่แล้วที่เอ็ดลงไปใช่ไหมครับ ที่เพื่อนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเห็นแว่นตา Celine แล้วเอ็ดเห็นขาแว่นแล้วแบบ โอ้โหขาแว่นมันตะโกนมากว่า Celine อะไรเงี้ยเอ็ดก็เลยแบบเฮ้ยอยากได้บ้างก็เลยพอดีเอ็ดมีเพื่อนนะครับ ชื่อเรียนอยู่ที่ store Celine นะครับที่แฟรงก์เฟิร์ตเคยทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยก็เลย ใครมาแฟรงก์เฟิร์ตอะไปซื้อกับนางได้นางน่ารักมากก็ได้มาถุงแรกนะคะ อยากเป็นน้องลิซ่านะคะ เป็นลิสีดวงไปก่อนแล้วกันเนาะก็ จะบอกว่า Celine ตอนนี้โดนใจเราหลายตัวมากเลย แต่ว่าเอ็ดไม่ได้ค่อยอินกับกระเป๋า Celine แล้วว่าตอนนี้มาอินเรื่องแบบ ready to wear มากกว่านะ เราจะเก็บเงินซื้อไปเรื่อยๆเนาะก็เพราะว่าเพื่อนๆที่ติดตามเอ็ดมาจะรู้ว่าเอ็ดซื้อไอ้เสื้อที่เป็น metallic อะและใส่แต่ใส่ไม่ค่อยบ่อยแต่ชอบก็เลยแบบเออเดี๋ยวจะเก็บตังค์ซื้อปีละตัว 2 ตัวแล้วกันซื้อไม่เยอะหรอกเพราะว่าเอาเงินไปใช้อย่างอื่นหมดแรกบอกไปแล้วใน vlog นะครับว่าจะซื้อแว่นตา เพื่อนเดาแล้วกันว่าอันไหนที่เอ็ดเลือกมานะครับ อันที่เอ็ดเลือกมาก็ Celine ไม่มีโบเสียดายเนาะแต่กล่องชอบมากเลยมันมินิมอลดีเนาะสไตล์ Celine เท่ๆเอ็ดรู้สึกว่าตั้งแต่ Celine มา Celine เนี่ย Celine ดูกลายเป็น YSL มากเลยมันดูแบบมันดูมินิมอลไปนิดนึงอะเอ็ดมีความชอบจริงๆเขามาเขาก็ทำให้แบรนด์ปังนะแต่ dimension ของความเก๋อะคือฟีบี้เขาแบบหลายขั้นกว่า Celine เยอะมาก แต่ว่าเอ็ดว่า Celine เป็นคนที่ทำให้มนุษย์ปุถุชนปกติอย่างพวกเราอย่างเงี้ยเข้าถึง Celine ได้ง่ายขึ้นเออพูดง่ายๆก็แกะเลยนะคะ มันก็อู้ FC คือซื้อแว่นดู packaging แว่นอีดอก ก็มีผ้าเช็ดแว่นธรรมดาเป็นเขียนว่า Celine ตะโกนนะคะ ไม่แกะให้ดูแล้วกันนะ แล้วก็มี book care ซึ่งไม่เคยสนใจให้มาทำไมก็ไม่รู้เปลือง ก็เดี๋ยวแกะอันนี้เลย เราสามารถใช้เป็นแบบว่า small cross body bag ได้ด้วยนี่ เก๋ๆ ใครซื้อแว่น Celine ได้อันนี้ด้วยอ่ะ เอ็ดว่ามันน่ารักดีนะแนวทำ sunglasses holder เอามาขายค่ะละ 4-5 หมื่นแต่ว่า Celine เขาให้ฟรีนะคะ ก็คือแว่นอันนี้ที่เป็นแบบว่า Terminator เบาๆนะคะ ดูแมนๆมา ไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรชอบซื้อแว่นแมนๆดูดิ ตอนแรกแบบชอบอีกอันหนึ่งมากกว่า แต่พอใส่แล้วแบบรู้สึกว่าอันนี้มันเยอะกว่าดี ก็เลยเลือกอันนี้มานะคะ ดูเป็น Terminator ดี นี่นี่ดูเป็นหุ่นยนต์ เห็นปะมันจะมีความแบบเดินมาก็รู้ว่าแบบ Celine อะไรเงี้ยตะโกนมากฉันชอบอะไรเงี้ย ก็อันแรกนะคะ แต่ชอบที่แบบ อันนี้280อะแกหมื่นหมื่นนิดๆอะซึ่งได้อันนี้อีก แล้วอันนี้ก็ไม่ได้แบบกะโหลกกะลาดูไม่รู้หนังแท้หรือเปล่าอาจจะเป็นพลาสติกนะ แต่ว่า I don't care I ว่ามันเก๋ดี จะใส่แว่นตารีวิวไปดีไหมสองฉันไปแอบซุ่มได้ปิเก้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้แกะอันสุดท้าย หรือว่าแกะคลิปหน้าดี อันนี้แกะคลิปหน้าละกัน ผมว่าอันนี้ตื่นเต้นสุด แกะ Hermes ก็กล่องแรกก็ได้อันนี้มานะคะ เป็นกล่อง Fine Jewelry ก็ท่ากระชากโบในตำนานนะคะ อันนี้สั่งมาพอดีไปเห็นเพื่อนที่เมืองไทยใช้ แล้วเห็นแล้วแบบอะไรอะทำไมฉันไม่เคยเห็น ก็เลยส่งรูปถ่ายรูปจากข้อมือเพื่อนแล้วก็ส่งให้ SA แล้วบอกว่าฉันอยากได้อันนี้ นางก็หามาให้กระชากหรือกระชาก Fine Jewelry Fine Jewelry ตกจ้ะ เห็นมาข้างในก็มีความเป็นบุ เขาเรียกอะไรนะ บุหนังหูย packaging ดีมากเลยเหมือน packaging นาฬิกา ใครมีนาฬิกา Hermes ก็จะรู้แบบ feel ประมาณนี้นะ ก็มี pouch มีความเป็น gummy เป็นพลาสติก มันคือเทรนมันคืออันนี้นะครับกำไล นี่ เป็นชังดอง มีความแบบมินิมอลอ่ะ มีความแบบเก๋ เป็นเงินนะครับ นี่เห็นไหม มีกำไลคล้ายๆ อันนี้อยู่แล้วนะ มันเป็นโซ่ชังดอง แต่อันนี้ก็ชอบมากก็เลย จัดไปแล้วมันเข้ากับ skin ที่แบบว่า beautiful ของเรานะคะ ก็อันแรก อันที่สอง ใครที่บอกว่าบ่นแบบเข้า Hermès แม่ทำไมยังไม่ได้ offer มึงซื้อไปเรื่อยๆ ซื้อไปแล้วมึงก็ได้ กระชากนะค่ากระชากบนในตำนาน เจ็บไหล่ไปเล่นมาทาดอร์ที่เมืองไทยมาแล้วแบบ acting แรงไม่ได้หรอกไอ้ต้องไปหาหมอกระดูกด้วยนะเนี่ยไปหาหมอมาแล้วจริงๆที่เมืองไทยแต่มันยังไม่ดี ช่วงนี้กระชากโบแรงไม่ได้นะด้วยสังขารแม่มันไม่เที่ยงจริงลูกนะให้อภัยแม่ด้วยคืออันนี้สั่งมา1 ปีเอสเห็นว่ามัน ออกมาเห็นต้องบน IG ต้องแบบปีกว่าตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเราก็สั่งกรีดร้องกับ SA ว่าทำไมมันยังไม่มายังไม่มา SA ก็มันโควิดอย่างงุ่นจะอี้จะอั้นจะนั่นมาแล้วจ้ะ สรุป SA ไม่ได้หามาให้นะคะกูเจอออนไลน์ค่ะมันคืออันนี้เทรน มันคือ Click H นะครับ So Black ไซส์ T5 ไซส์เราเองซึ่งพอได้มาแล้วแบบ ก็เก๋ดีแต่เราชอบที่มันเป็น matte gold ที่เอส รีวิวอันที่แล้วอะที่เป็นสี gold สีอีแทนแล้วก็ matte gold มากกว่ารู้สึกว่าใส่แล้วมันก็ <sighs> collector item เนาะมันก็ต้องมีไว้แต่ถามว่าสวยไหม เฉยๆไม่สวย มันดูแบบ เดี๋ยวแกะ เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยไม่สวยอะเอ็ดว่าของที่เป็น matte gold hardware ที่เป็นของผู้ชายปกติ สวยกว่า แต่ก็ซื้อเก็บเพราะว่ามันเป็น collector item ไง เราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราเป็น Hermes lover เพราะฉะนั้นเราต้องมีทุกอย่างแล้วก็ pouch นะอย่างที่บอกว่าปีนี้เขาเปลี่ยนเป็น pouch ใช้ถุง dust bag มาทำเป็น pouch แทนก็โอเค ใส่แม่งเลยอีดอกดูเป็นบ้า <laughs> ดูเป็นบ้ามาเยอะดีแล้วก็อันสุดท้าย เซอร์ไพรส์แกะอาทิตย์หน้าละกันเพราะนี้มันเป็นเซอร์ไพรส์ <laughs> FC บอกอีดอกแกะ ก็ กระชากโบในตำนาน คลิปนี้กระชากโบแรงไม่ได้นะ FC แม่เจ็บแขนจ้ะก็กระชาก <coughs> เจ็บ เอาออกไหมว่ามันคืออะไร ตรึงคือ แฟนมันเกิดแล้วแฟนเขาชอบอะไรที่มันแตกได้แก้วไวน์ก็กาแฟอะไรเงี้ยก็เลยซื้อให้แฟนแต่พอได้มาแล้วแบบกลายเป็นว่าเราชอบมากนะครับมันชื่อแก้วว่าอะไรวะคือโซคูบาคองดู กาดาอ๋อกูอ่านไม่ออกว่ะ ภาษาฝรั่งเศส <laughs> เราจะลงไว้ให้นะจ๊ะมันคือแก้วกาแฟอันนี้ ลาย signature เวลาใครไปดื่มกาแฟในร้าน Hermès เขาก็จะเสิร์ฟ เขาก็จะใช้ไอ้ถ้วยกาแฟแบบนี้เสิร์ฟนะเอ็ดว่ามันสวยดีเพราะว่ามัน dominant ดีแล้วแฟนเขาชอบแบบว่าสีแดงๆก็น่ารักดีนะ Hermes Made in France เหมือนกัน แต่ก็เห็นไหมโคตรสวยเลยคือลายสวยมากอะไรเงี้ยเขาจะขายเป็นเซต 2 เท่านั้นนะเราเอ็ดว่าเอ็ดจะไปสั่งเพิ่มเพราะนี่พอเอามาแล้วเราบอกเฮ้ยชอบว่ะแต่เอ็ดว่าไซส์มันเล็กไปนิดนึงอันราคาช็อป290ยูโรนะครับก็ประมาณ 10,000 <laughs> แก้วกาแฟ10,000 Hermès เนาะก็อยากได้กระเป๋าก็ซื้อไปเรื่อยๆอ่ะแกมันเป็นการตลาดอะเนาะ อันสุดท้ายแกะอาทิตย์หน้าเนาะบอกไปแล้วพูดเล่นก็แกะอาทิตย์นี้แหละคือพอดีอ่ะมีการเข้าไปคุยกับ AP อ่ะตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วแล้วอยากได้รุ่น Royal Oak ก็เข้าไปคุยกับเขาตรงๆ แล้ว มันต้องรอเนาะแต่ว่าชอบนิดนึงตรงที่ พนักงานที่ AP ที่แฟรงก์เฟิร์ตเขามีความตรงนิดนึงเขาบอกว่า you ยังไม่ได้นะปีนี้มันเป็น 50 ปี anniversary เขาจะทำให้แต่ลูกค้าประจำลูกค้า VIP อะไรเงี้ยจะได้ปีนี้ you อาจจะต้องรอนิดนึงแต่ฉันจะพยายามผลักดันให้เพราะว่า มีค่อนข้าง relationship ที่ดีกับ SA คนนี้คือเราเข้าไปคุยกันแล้วเราคลิกกันตั้งแต่ครั้งแรกเลยเราคุยกันเรื่อง skin care ถ้าใครอยากฟังเรื่อง journey Audemars Piguet อย่างเงี้ย พิมพ์มอดเมนเข้ามาเยอะๆเราจะทำเพราะว่า รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากแต่เอ็ดยังไม่อยากพูดเยอะเพราะเอ็ดยังไม่เคยได้ offer ไงเอ็ดก็เลยแบบมันพูดไม่ได้ถ้ารอได้ offer แล้วค่อยมาเมาค่อยว่าไปอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยวันนั้นเข้าไปพอดี เนี่ยเอ็ดไปซื้อของที่ Hermès ใช่ไหมแล้วก็แวะไปหานางอะไรเงี้ยไปนั่งอัปเดต list ว่าแบบเฮ้ย คือครั้งที่แล้วอ่ะที่มาบอกเธออ่ะสิ่งที่ฉันบอกอ่ะมัน specific เกินไปเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าเธออาจจะทำงานยากอะไรเงี้ยเอ็ดก็เลยไปบอกว่าโอเคคือจริงๆเอ็ดสั่งสีขาวไปสีเดียวเองเอ็ดก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสีอ่ะที่ AP ทำออกมามันเป็นสี decent หมดเลยฉันโอเคหมดเลยแต่ว่าสีที่อยากได้ก็คือสีขาวสีฟ้าที่ออกใหม่แล้วก็อาจจะลดทอนกันมาแต่จริงๆแล้วคือแบบ open อะ open มากๆอะไรอย่างเงี้ยนางก็โอเคดีแล้วล่ะที่เธอเข้ามาบอกอะไรเงี้ยฉันจะได้แบบทำงานได้ง่ายขึ้นแล้ววันนั้นพอดีแบบปกติไปช็อป Hermès อะเซลล์ที่ Hermès อะก็ชอบให้น้ำหอมมาแล้วน้ำหอม Hermès ที่เป็น Exclusive Edition อ่ะเอ็ดจะไม่ค่อยชอบเอ็ดว่ามันใช้แล้วมันฉุนเอ็ดก็เลยให้นางมันเป็นขวด sample ที่น่ารักมากอะไรเงี้ยนางก็ดีใจมากนางก็บอกว่าเอ้ยทำไมแบบเวลาเข้ามาอะไรเงี้ยชอบแบบเหมือนเอ็ดชอบให้ของแบบ souvenir อะไรเล็กๆน้อยๆนางไม่เคยมีอะไรให้เอ็ดเลยเอ็ดก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ฉันไม่ใช้อยู่แล้วก็แบบเอากลับบ้านไปก็รกบ้านอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออขอบคุณแล้วนางก็บอกว่าเธอชอบ pullover ไหมเอ็ดก็บอกว่า ทำไมหรอนางก็เอาถุงเนี้ยออกมาให้แล้วก็บอกเธอลองดูซิเอ็ดก็บอกจริงหรอ คืออันเนี้ยเอ็ดรู้สึกดีนะเพราะเอ็ดรู้สึกว่าเอ็ดยังไม่ได้เป็นลูกค้าเขาเลยอะแล้วเขาก็ treat เอ็ดดีมากคือไปทุกครั้งก็มีเลี้ยงกาแฟให้ดื่มแชมเปญคือแบบว่ารู้สึกว่า ช็อป luxury ที่ ยุโรปดูแลเราดีมากเวลาไปเมืองไทยขนาดเมืองไทยหน้าเราช้ำหน้าอะไรอย่างงี้นะแต่คือเข้าใจว่าเมืองไทยอะเรื่องของแบบพวกน้ำพวกอะไรพวกนี้มันเป็นของ import หมดเลยอะเขาอาจจะต้องมี cost เขาอาจจะต้อง offer ให้สำหรับคนที่แบบว่า ซื้อแล้วอะถึงจะ offer แต่ที่นี่คือมึงยังไม่ต้องซื้อก็คือนั่งปุ๊บเสิร์ฟเลยอะไรเงี้ยแต่ที่นี่คือแบบดูดิคือวันนั้นเสิร์ฟแชมเปญลูน่าทั้งขวดอะแล้วก็ให้พูลี่มาซึ่งเขียนว่า AP เดี๋ยวจะลองให้ดูเอ็ดว่ามันน่ารักมากเลยอะ FC ดูดิ ก็อันนี้เป็นสิ่งแรกที่ได้จาก Audemars Piguet เขาบอกว่าเอาอันนี้ไปใส่ก่อนนาฬิกามึงรอไปก่อนเอ็ดก็บอกเออ ก็เอ็ดดี้เมย์ขอบคุณนะอีดอกทองอะไรอย่างเงี้ยก็ relationship ที่ดีต่อกัน
FC ช่วงนี้เอ็ดไม่รู้เป็นไรเอ็ดบ้าแว่นกันแดดมาก ผีบ้าซื้อแม่ง เดือนนี้อันที่3ละ นี่นะครับของ Fendi เก๋มากเราใส่ให้ดูของก่อนนะมีซองซึ่ง tacky มาก ไม่ชอบอะไรที่เป็น rubber อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีป้ายนะครับอันนี้ซื้อจากเว็บไซต์ Mr Porter นะลดเยอะมากเหลือประมาณ10,000เดียวเอง น่ารักดีครับมีความแบบ Fendi โลโก้สุดๆ ใส่มาก็ดู ประมาณนี้นะคะแรงมะ ดูโบดูแบบว่า เมื่อกี้ลองให้สามีดูสามีบอกว่ามันดู screaming เกินไปอ่ะ FC ว่าไงแต่เอ็ดชอบนะเอ็ดว่า มันกรีดร้องความตะโกนเดียวฉันชอบ
จบไปแล้วสำหรับวิดีโอ unboxing นะครับ แล้วเดี๋ยวก็มันจะมี sale unboxing อีก ถ้าใครชอบวิดีโอ unboxing นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สปอนเซอร์ผู้มีอุปการะคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าอยากให้เอ็ดมีเงินไปซื้อของมา unbox นะ ติดต่อรับงานรีวิวเสมอนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ bye เริ่มเลย ให้ FC เดา3วิว่าเอ็ดได้รุ่นอะไรมา
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย